มณโฑแจ้งประชาสัมพันธ์ลูกข่ายมณโฑทราบและถือปฏิบัติ ในห้วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ขอให้ลูกข่ายทุกท่านเฝ้าระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากพื้นที่อำเภอใกล้เคียง มีการก่อเหตุร้าย โดยเฉพาะวัตถุต้องสงสัยที่นำมาวางทิ้งไว้อย่างผิดสังเกต ยานพาหนะทุกชนิดที่นำมาจอดไว้ ซึ่งคนขับแต่งกายมิดชิด ปกปิดใบหน้า สวมหมวก สวมแว่นตา ท่าทางมีพิรุธ หากพบเห็นในบริเวณใดให้รีบแจ้งโดยด่วน มณโฑแจ้งประชาสัมพันธ์ลูกข่ายมณโฑทราบและถือปฏิบัติ ในห้วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ ขอให้ลูกข่ายทุกท่านเฝ้าระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากพื้นที่อำเภอใกล้เคียง มีการก่อเหตุร้าย โดยเฉพาะวัตถุต้องสงสัยที่นำมาวางไว้อย่างผิดสังเกต ยานพาหนะทุกชนิดที่นำมาจอดไว้ ซึ่งคนขับแต่งกายมิดชิด ปกปิดใบหน้า สวมหมวก สวมแว่นตา ท่าทางมีพิรุธ หากพบเห็นในบริเวณในบริเวณใดให้รีบแจ้งโดยด่วน ขอบคุณลูกข่ายมณโฑทุกท่านค่ะ